อืม
นะครับถ้ามีตัวตนเนี่ยก็ให้เขาแสดงตนมาแล้วให้เขาดำเนินการมาหาเรา
อืม อืม
เรายินดีรับผิดชอบ
แล้วนี้ได้ได้คุยกับทนายตั้มอย่างพี่ว่างั้นแปลว่าทนายตั้มเข้าใจผิดหรือเปล่า
ได้
ครับถามว่าพี่ทนายตั้มเข้าใจผิดหรือเปล่าครับผม
ได้คุยแล้วใช่ไหมได้ได้คุยแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังไม่ได้คุยอะไรกับท่านเลยนะครับได้แต่ผมขอโทษท่านไป
อืม
เท่านั้นเองว่าอโหสิกรรมให้ปู่มหามุนีด้วยเพราะว่าปู่ไม่รู้จริงๆนะครับ
อืม แล้วเรื่องนี้เราต้องเคลียร์ใจกับป้าแตนกับลุงพลไหมดูแบบ
อ๋อไม่ครับไม่เกี่ยวกันครับคือในประเด็นของครอบครัวป้าแตนลุงพลเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผม
อ๋อ ค่ะ
นะครับผมมาในฐานะหนึ่งยูทูบเบอร์ในฐานะประชาชนธรรมดา
อืม
นะครับก็คือเข้ามายืนดูด้วยความถูกต้องที่มันไม่ล้ำเส้นกันเกินไป
อ่า
เท่านั้นเองครับผม
อ่า
ครับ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 ผมก็เหมือนกับถ้าสมมุติเนี่ยบางทีผมล่วงเกินที่สื่อมวลชนที่สื่อมวลชนก็ต้องผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันแต่ด้วยความเขาเรียกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่
อืม
เนาะนะครับครับผม
แต่ด้วย character
ครับผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสายดีดนะครับผู้ใหญ่เขารู้กันทั้งประเทศนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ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 
ครับผมครับครับ ฮะ สายฮา
อ่ะแยก เอาลุกได้ไหมนี่ลุกได้ไหมนี่ลุกได้ไหม
แยกวงค่ะ
อ่ะเอาเพื่อนลุกหน่อยนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่าลุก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 
นั่งนานเกินลุกจะไม่ไหว
เราอยู่สายฮา
เดี๋ยวไปก่อนลืม
แล้วปู่จะเอา แม่นี้ไม่เอาเลยนะ
ลืมแม็กลืมแม็ก
เอาโค้กเอาอะไร
รู้แล้วลืม
น้ำเย็นหน่อยนะ
ลืมแล้วมันถ่ายอยู่มันก็เลยวิ่งกลับไม่ได้
ครับผมขอบคุณครับทุก subscribe
ขอบคุณมากนะครับ
ติดตาม นะครับ
นี่นะคะช่องแม่ดากกอกนะคะวันนี้ก็ลุงก็ให้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผมปู่มีเจ็ดสีมณีแสงเรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าจะเอาผ้ามาผูกที่ปู่ได้ไหมเจ็ดสี
ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวส่งหวยเลย
โอเคครับ
สวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะ
ดีครับ
ครับผม
หายหมดเลยไม่มีสักคนเนาะ
นะครับตกใจหน้ากากนะฮะมันกลับหัวใช่ไหมใช่ไหม นะครับนี่แหละฮะนะครับทำอะไรแบบเหมือนคนอื่นไม่เป็นนะครับไม่ชอบเรียนแบบ
โอ้ใช่กับหัวกับหัว
สวัสดีนะคะหนึ่งท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใคร นะครับ
หนุมานฉายแสงหรือเปล่า
subscribe ให้แม่ดา
ส่วนที่สามารถตอบได้เท่านั้นนะฮะ
กกอกด้วยนะคะ
บางคนงงเอ๊ะปู่ก็มีจุดอะไรอยู่
คือจริงๆถ้าจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็เป็นสิทธิ์ของลุง
นะครับธรรมดาโลกไม่จำฮะนะครับเลยต้องใส่นะครับเอฟเฟกต์นิดนึง
แต่ลุงก็เป็นคนที่น่ารักนะที่เรารู้จัก ที่มีเมตตา การขึ้นมายืนแบบนี้ให้ช่างภาพเก็บภาพไปสัก
อ่า
สองสามนาทีนะฮะแค่นี้ข่าวก็สร้างเรตติ้งคนดูถล่มทลายแล้วนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับรัก
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านนะคะ
เป็นความมีเมตตาของลุงจริงๆ
นี่คือ
คือถ้าไม่มีข่าวลุงไปลุงก็ได้
นาฬิกาที่พี่น้อง เออ
กินข้าวปุ้นครับถ้วยสองถ้วย
โอ้หลับสบายครับฝนตก อยู่ยามครับอยู่อยู่ครับ
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านนะคะ
อยู่จน จนหยุดแบบเที่ยงคืนนะฮะ สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ เห็นพื้นที่มันเงียบสงบแล้วเราก็พักผ่อนครับ นะพักผ่อน ฝนตกลินๆครับเมื่อคืนนี้
อ่าเออฝนตกดินพอดี
นอนฟังกบฟังเขียดฟังอึ่ง
อ่า
อ่าไปเรื่อยๆคุยกับเอฟ
รับเลยอ่า
ซี ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อ๋อ
จนลุงเขากลับมา
ถึง ถึงกี่ทุ่ม
อ๋อ
ถึงอ๋อห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าทุ่มเกือบเกือบเกือบเที่ยงคืนนะ
อ๋อ
อืม
ก็หลับสบายฟังเสียงอึ่งเสียงเขียด
ค่ะ
อ่า
ร้องเมื่อคืนนี้ฝนตก
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นเป็นเสียงเพลงเลยเนาะ
เสียงเพลงเลยครับประสานเสียงนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ก็บรรยากาศตอนนี้ครับก็
สวัสดีค่ะ
ในพื้นที่